กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับน้าในเนาะค่ะ น้าในนี่เพิ่นฝันเห็นช้างเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าฝันเห็นช้างนั้นช้างเพิ่นกะผูกโบเนาะค่ะท่านผู้ชม โบสีแดงจึ่งครึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะเพิ่นกะย่างเทียมกันไปเนาะค่ะกับช้าง พาช้างไปอาบน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะหอมแก้มช้างพร้อมมีความสุขเนาะค่ะท่านผู้ชม มีความสุขแฮงเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะความฝันของเพิ่นสิเป็นจังไดเนาะค่ะ กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าในพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้าในค่ะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะน้าในค่ะ
ผมนายวินัยดวงใสคือเก่าเด้อครับผม
ค่ะ
ความฝันของผมเด้อผมฝันว่าเห็นช้าง
ค่ะ
ช้างผูกโบ
ค่ะ
ช้างตัวบักใหญ่ง่วงแบบยาวเลยแหละ
ค่ะ
แต่ในความฝันผมมันความสุขแห้ง
ค่ะ
ช้างตัวนั้นพาไปหันไปนี่ ย่างไปย่างมา แต่ว่าผมตีความฝันของผมน่ะ เป็น74ช้างอะมันตี7เอ้ยต่าง44แต่ผมเนี่ยตี7
ค่ะ
7447
ค่ะ
แล้วแต่คนที่ สิซื้อเอาเด้อ สิตี77ก็ได้477ก็ได้
ค่ะ
774ก็ได้ ในความฝันของผมนะผม
ค่ะ
ค่ะ
ฝัน มาถือเลข ถือเลขคักๆล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันแบบเป็นความสุขแห่งกับช้างตัวนั้นน่ะย่างไปนำกันแต่บ่ได้ขี่หลังดอก ย่างไปนำกัน ช้างเท่านั้นนะง่วงแบบใหญ่แบบงามงามแห้ง
ค่ะ
แต่จึงได้จะมีโบอยู่ในคอมัน โบตีจึงได้โบ ตีโบบ่เป็น
ช้างใหญ่นั่นปรากฏว่าเป็นช้างของน้าในเลยบ่คะ
แม่น แต่ว่ามีโบในคอมัน
อ๋อค่ะ
อยากตีโบบ่น้าในอยาก
มีโบในคอมัน
น้าในนี่ของใจกับโบแม่นบ่
แม่นแต่ตีบ่เป็นโบตีบ่เป็นบ่ใบใหม่
แปดเป็นจังได
แต่ว่าโบมันกลมๆ770บ่หรือว่า740บ่ กลมๆได้ไปกลมๆแม่นกลมๆเป็นปุ่มๆเลย
เป็นวงกลม
เป็นจีเพิ่นอยู่กลางบ่คะ
แม่นอยู่กลางจ้ะ
อืมค่ะ
โบแต่ว่าโบตัวนั้นน่ะเป็นสีแดง กลมๆ
ค่ะ
นี่ว่าสิเป็นศูนย์
แต่ที่ว่าตี770หรือว่า77หรือว่า4 7740บ่
740สิบ่นะ
จังว่า
740
ครับ
หรือว่า
สร้างมันตี7
7 ถ้าน้าในว่าสร้าง7เนาะ
7
อืม
กะ70
4 0 70 ก็ได้
แต่ว่าสร้างนั่นเป็น4แม่นบ่น้าในว่า
ครับ
บานนี้โบกลมๆออกสีแดงเลย
กลมๆ กลมๆสีแดง
ค่ะ
เอาเป็นศูนย์
เอา
แม่มันกลมๆเด้
เจ็ด
ค่ะ
มันต้องสูง
นี่เจ็ดนี่คือหยังน่ะนายเจ็ดมาแต่ไส
เจ็ดสร้างที่เจ็ด
สร้างที่
สร้างสี่ขากับที่สี่
โอ
ค่ะ
740
้
แต่ว่าตัวสร้างนั่นน่ะในแต่เป็นเจ็ด
ค่ะ
ครับ
บ้านนี้ก็ขาสี่ขาก็เป็นสี่
เข้าใจนะในแล้วนะในนี่ ฝันเห็นสร้างสิเป็นเจ็ด
อืม
บานนี้มาตีขาสร้างเขาสร้างสี่ขา
สี่ ครับ
อื
ค่ะ
ม
โบมันกลมๆ 740
กลมๆ
ค่ะ
ค่ะค่ะเข้าใจแล้วเนาะ
อื
ค่ะ
เข้าใจนะในฝันแล้ว
ม ค่ะ สร้างตีเป็นเจ็ด
แม่สร้างที่เจ็ด
ขาสร้างนี่ตีเป็นสี่
แม่
โบกลมๆนี่นะนายตีเป็นศูนย์
แม่
ก็เลยเอา740
ครับ
อืม
แต่ว่า
ขอให้แท่บาทในเมืองถือเด้อถือนำกัน
ค่ะแต่ว่าสร้างนี่นะในได้ขี่บ่คะ
หึ
ได้ขี่บ่สร้าง
บ่ได้ขี่ย่างไปนำกันซื่อ
ย่างไปนำกัน
ครับ
ย่างเคียงข้างสร้างไปเลย
ย่างไปนำกัน
ในความฝันนั้นรู้สึกว่าหักคักบ่สะ
หากมีความสุขที่สุดเลย
โอ
สร้างตัวนั้นบ่อาละวาด
้
ค่ะ
ย่างไปนำกัน
อืม
ง่วงแบบใหญ่
อ๋อ
ง่วงยาวๆเลยล่ะได้หอมง่วงมันพร้อม
โอ
ค่ะ
แส้ดงว่านั้นนะในมีความสุขแท้เนาะได้หอมหอดสร้างค่ะ
มีความสุขอยู่ในความฝัน
ค่ะ
ได้หอมสร้างพร้อม
หอม
ฮักแฮง
หากแห้งบ่เฮ็ดหยังบ่ทำลายเลย
โอ
ค่ะ
้
น้านัยเคยฝันเห็นสร้างบ่คะ
เคยฝันมาเที่ยวนั้นออก77
โอ
อ๋อ
เที่ยว้นั้น
ค่ะ
สร้างสองตัวตี77
โอ
ค่ะ
เที่ยวนี้ส้ร้างตัวเดียว
ค่ะ
เที่ยวนี้สร้างตัวเดียวก็เลยตีเป็น740
แม่ แม่
เพราะว่ามีโบกลมๆอยู่ข้อ
แม่มีโบสีแดงอยู่กลมๆในขอบมัน
อืม
ค่ะ
โบสีแดงนี่นาในได้ผูกให้สร้างบ่หรือว่ามากับสร้าง
บ่ มันมากับสร้าง
อืม
ค่ะ
มันยังมาหาข่อย
โอ
ข่
้
อยนั่งเล่นในน้ำมันมาเล่นน้ำน้ำข่อย
โอ
ค่ะ
้
กะจักแม่นสร้างผู้ใดแต่ว่ากะได้ย่างนำกัน
บ่ฮู้จักสร้างไผบ่ฮู้แต่ก็ย้านอยู่แต่ว่ามันหัก มันมาเล่นน้ำนำ
สร้างตัวนั้นมันก็ฮักน้าในคือกัน
ค่ะ
หัก
น้าในก็ฮักมันคือกันโอ
สร้างเทิกพร้อม
สร้างถึก
้
สร้างถึก
ง่างง่วงง่วงสร้างแบบยาวเลย
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ง่ามันเถิดง่ามันนะ
หน้าสร้าง
แบบยาว
ค่ะ
ง่าแบบยาวเลย
เลยมัน
ง่าสีขาวๆเนาะน่ะนาย
แม่นสีขาว
ค่ะ อ๋อ
ค่ะโอ้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ความฝันว่าข่อยนั่นแม่นตลอดแต่ว่าข่อยคือบ่ได้เคยถือจักเทื่อข่อยเลยบ่ถือ
เบิ่งหันกะแม่นบ่น่ะนาย
ฮะ
เบิ่งหันกะแม่น
แม่น
มาหันกับ
หัก
มาหันกับเขาเนาะค่ะน่ะนายเนาะเลขน่ะนายเนาะ
เออ
อ๋อค่ะ
อยากขึ้นหลังมันนี่ได้แต่ขึ้นบ่ได้
มันเนี่ย
แต่มันก็หัก
มันใหญ่หลายบ่
ง่ายตัวแบบนี้เลย
คันขึ้นมันก็คือสิบ่เฮ็ดหยัง
ครับบ่เฮ็ดหยังมันหัก
แต่ว่านาในนั่นบ่มีปัญญาสิขึ้นไปได้แม่นบ่
มันไม่ได้ขึ้นบ่ได้มันบ่ก้มลงให้
โอ้
แต่ว่ามันก็ไปนำกันย่างไปนำกันเล่นน้ำนำกัน
ย่างเคียงข้างไปนำกันเลย
มันก็โพดน้ำจวกจวกโพดน้ำใส่
อืม
โอ้ก็สิม่วนที่เนาะน่ะในเนาะ
ม่วนติล่ะในความสุขเป็นความสุขอีหลีในความฝันน่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เล่นน้ำนำกันมันก็พูดใส่น่ะใน
ครับพูดใส่พร้อม
พ่นน้ำใส่เลย
เออโพดมันหยอก
ไปอาบน้ำอยู่ห้วยหรืออยู่ไสน่ะนาย
อยู่ในห้วยจ้ะ
โอ้อยู่ในห้วย
โอ้ลงอาบน้ำห้วยเลย
อืม
ค่ะ
ก็ช้างบางคนฝันก็อาจจะตีจะแปลบ่คือกันเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าบางคนก็ตีเป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่แม่นคือน้านัยแต่ว่าสำหรับส่วนตัวน้านัยนี่เพิ่นว่าคันเพิ่นฝันเห็นช้างนี่เพิ่นมักสิตีถูกเป็นเลข 7 มักจะมาเลข 7 เนาะ
อืม อืม ฟันเห็นสร้างนี่ก็ต้องมาน
ค่ะ
ต้องมาแท้ๆล่ะ
เพราะว่าเพิ่นเคยฝันเด้
อืม ค่ะเพราะว่าเพิ่นเคยฝัน
เพิ่นก็ จำได้เนาะเคยฝันเห็นช้างตีเป็นเจ็ด
ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
กะเข้าแม่นบ่น้านัย
ครับเขาว่าหันกับเขามาหันบ่มามาหันโอ้บ่มาเสียดายเลย
โอ๊ย ค่ะค่ะ
เสียดาย
ค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะว่าได้มาหาน้าในเนาะว่างั้น
อุ้ย ได้เก่าหนึ่งอีหลีโอ้ยเสียดาย
เออ
ค่ะค่ะค่ะบ่เป็น
เสียใจ
ฟัน
หยัง
นำน้านัยเนาะ
ว่าได้กินเนื้อ
ค่ะ
กินเนื้องัวกิน
อ๋อ
อืม
กับเก่า เนื้อก็นอนหนูก็หนึ่งเก่าหนึ่ง
โอ
โอ
เต็มเต็ม
้
้
เขา
ค่ะ
ฝันได้กินเนาะค่ะเนาะ
โอ้เขาว่าจะบ่มามาแต่ก็อ่าน
ค่ะ
ค่ะ
เสียดายแห้ง
ค่ะค่ะ
กินกับเก่า
ค่ะ
กอไก่เอกอันเก่ากอไก่เนาะเก่า
ค่ะกินเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
เนื้อ
เนาะ
นอหนูเก่าหนึ่งโอ้จีแม่นแห้ง
ค่ะ
ค่ะ
อ้ายโทรไปว่าอ้ายกรุงเทพอ้ายได้บ่ซื้อ
อืม
ค่ะ
โอ้ยเสียดายแฮง
ค่ะค่ะค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ก็เสียใจอยู่เนาะบ่ได้มาติดตาม
บ่ได้มา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
งวดที่มันออก097ข้างล่างออก91นะ
อืม
ค่ะ
โอ้เขาว่าเมื่อเจ้าเขาบ่มาเนาะเขาก็นอนถ่าอยู่เฮือนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แม่จิรีแท้มันวันที่14 15มื้ออื่นเขาว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเจ้ามา
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
เขาว่าจะให้อีหลีได้นั่น
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ สำหรับความฝันของน้านัยเนาะค่ะขอบคุณความฝันที่ให้เอาไปเป็นแนวทาง กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะน้านัย
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ับ
ะ
ะ
คอยถือ
สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของน้าในเนาะค่ะท่านผู้ชม น้าในนี่เพิ่นฝันเห็นช้างเนาะค่ะช้างตัวบักใหญ่เนาะค่ะผูกโบสีแดงจึงครึงเพิ่นมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะ ย่างเฮี้ยงกันกับช้างเนาะค่ะกับพาช้างไปอาบน้ำเนาะค่ะเพิ่นก็มีความสุขกับช้างเนาะค่ะท่านผู้ชม กะตัวเลขของเพิ่นก็740 740 1 ธันวา 2566ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ